สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Rover Scout Broadcast เชิญรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะสำหรับการเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนน่าจะเคยผ่านประสบการณ์มาโดยตรงเลย
ครับ
แต่บางทีอาจจะยังไม่เคยมองย้อนกลับไปถึงรากฐานความคิดจริง ๆ จังๆอะค่ะ นั่นก็คือเรื่องของลูกเสือ
อือหือ เรื่องไกลตัวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในบริบทของการศึกษาไทย ซึ่งเรามีแหล่งข้อมูลเป็นบทความข้อความวาง ที่จะพาเราไปสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ
คือโจทย์ของเราในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรำลึกความหลังนะคะ แต่เราจะพยายามทำความเข้าใจกันว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นของกิจการลูกเสือ
อือหือ
แล้วแนวคิดนี้เนี่ยเขาพยายามจะเข้ามาแก้ปัญหาหรือว่าเติมเต็มช่องว่างอะไรในระบบการศึกษา แล้วแก่นแท้ของอุดมการณ์จริง ๆ คืออะไรกันแน่
ซึ่งเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าบทความนี้ไม่ได้มองว่าลูกเสือเป็นแค่กิจกรรมเสริม
ค่ะ
หรือแค่วิชาพละศึกษาภาคสนาม แต่กลับวางตำแหน่งของมันไว้สูงกว่านั้นมาก
สูงกว่านั้น
ใช่ครับ เขาใช้คำว่ามันคือการปฏิวัติทางการศึกษารูปแบบหนึ่งเลยทีเดียว
โหคำว่าปฏิวัติทางการศึกษานี่เป็นคำที่ใหญ่มากเลยนะคะ ปกติเราจะนึกถึงลูกเสือในภาพของการเข้าค่าย ก่อกองไฟ ผูกเงื่อนอะไรแบบนั้น
ครับ
แล้วอะไรในเนื้อหาคะที่ทำให้ผู้เขียนใช้คำที่แรงขนาดนี้
คือประเด็นมันเริ่มจากจุดวิพากษ์ระบบการศึกษาในยุคนั้นเลยครับ บทความชี้ให้เห็นถึงความกังวลอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ความกังวลว่าการศึกษาที่มุ่งเน้นแต่ความเป็นเลิศทางวิชาการเพียงอย่างเดียว อาจจะกำลังสร้างปัญหาโดยไม่ตั้งใจ
สร้างปัญหายังไงคะ
คือเราอาจจะได้คนที่เก่ง มีความรู้เต็มไปหมด แต่กลับขาดคุณสมบัติที่สำคัญอย่างอื่นไป
อย่างเช่น
อย่างเช่น ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ขาดวินัย หรือแม้กระทั่งไม่เคารพกติกาของสังคม
อ๋อ เหมือนกับที่เราอาจจะเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดกันว่า วิชาท่วมหัวเอาตัวไม่รอดแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย แต่บทความใช้คำที่แรงกว่านั้นอีก
เหรอคะ
ครับ เขาชี้ว่าผลพวงจากช่องว่างตรงนี้ อาจนำไปสู่ภาวะเห็นแก่ตัว
อืม
และทัศนคติแบบหนักไม่เอา เบาไม่สู้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
คือพอระบบให้คุณค่ากับความสำเร็จส่วนตัวเหนือสิ่งอื่น ผู้คนก็จะมุ่งแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นกันโดยไม่สนวิธีการ ซึ่งภาวะแบบนี้ผู้เขียนมองว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อความสามัคคีของชาติเลย
พอเข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการกำเนิดของลูกเสือไทยโดยรัชกาลที่ หก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ
ไม่เลยครับ
แต่มีพระราชประสงค์ที่ชัดเจนเพื่อจะเข้ามาจัดการกับช่องว่างที่ว่านี้โดยตรง
ถูกต้องครับ
คือต้องการสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นกำลังของชาติที่ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องดีด้วย
ใช่เลยครับ มันคือความพยายามที่จะสร้างสมดุลให้กับการพัฒนาคน และเพื่อให้เห็นภาพปรัชญาเบื้องหลังได้ชัดที่สุด ก็คงต้องย้อนไปดูความหมายของคำว่าลูกเสือ ที่รัชกาลที่ หก ได้ส่งพระราชนิพนธ์ไว้
อ๋อ ในบทความก็มีอัญเชิญมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ท่านส่งพระราชนิพนธ์ไว้ว่า ลูกเสือโบใช้เสือสัตว์ไพร เรายืมชื่อมาใช้ด้วยใจกล้าหาญปานกัน
อืม
ใจกล้าใช่กล้าอธรรม เช่นเสืออรัญสัญชาติชนคนพาล ใจกล้าต้องกล้าอย่างทหาร กล้ากอบกิจการแก่ชาติประเทศของตน
ครับ พอได้ฟังเต็มๆแบบนี้
ค่ะ
ประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่ในพระราชนิพนธ์นี้ คือการตีความคำว่าความกล้าหาญใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ตีความใหม่
ใช่ครับ มันคือการบอกว่าความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่ความก้าวร้าว ไม่ใช่ความเก่งกาจแบบอันธพาล
อืม
แต่เป็นความกล้าหาญที่ถูกทาง
ความกล้าหาญที่ถูกทาง
คือความกล้าที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม กล้าที่จะเสียสละเพื่อชาติ ซึ่งเป็นการวางรากฐานทางความคิดที่สำคัญมากตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
ซึ่งแนวคิดเรื่องความกล้าที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนี้ ก็น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงไปสู่อุดมการณ์หลักของลูกเสือ ที่บทความเรียกว่าเป็นมรดกทางปัญญาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ที่สรุปแก่นของมันไว้ในคำปฏิญาณตนที่เราท่องกันจนขึ้นใจว่าจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น
และนั่นคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ แต่คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะสร้างเยาวชนให้ไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
นั่นสิคะ
นั่นมันไม่ใช่เรื่องที่จะสอนกันด้วยการบรรยายในห้องเรียนได้ บทความก็ได้อธิบายถึงแนวทางการฝึกอบรม สี่ ประการ ที่เปรียบเหมือนเสาหลักของการสร้างพลเมืองดีตามแนวทางลูกเสือเลย
น่าสนใจมากค่ะ สี่ประการที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
ประการแรกและอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการสร้างลักษณะนิสัย
การสร้างลักษณะนิสัย
ครับ เน้นไปที่คุณธรรมอย่างความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ การเสียสละ แต่คำที่ถูกขีดเส้นใต้ไว้เลยคือคำว่าวินัย
วินัย
ใช่ครับ ในบทความมีคำกล่าวที่เฉียบคมมาก บอกว่า ประเทศใดละเลยไม่ฝึกอบรมระเบียบวินัยแก่อนุชนของตน ประเทศนั้นไม่เพียงแต่จะผลิตทหารที่เลวเท่านั้น แต่ยังผลิตพลเมืองที่ชั่วร้ายอีกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ พลเมืองที่ชั่วร้ายเลยเหรอคะ
ครับ
เป็นคำที่แรงมากมันเชื่อมโยงกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ จากการขาดวินัยไปสู่การเป็นคนชั่วร้าย
ผู้เขียนบทความมองว่ามันเชื่อมกันโดยตรงเลยครับ เพราะวินัยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การเดินแถวให้ตรง
ค่ะ
หรือการแต่งกายให้ถูกระเบียบ แต่มันคือรากฐานของการเคารพกติกา และการควบคุมตนเอง
อ๋อ
พอคนในสังคมขาดวินัยส่วนบุคคล ก็ยากที่จะเคารพกฎหมายหรือกติกาของส่วนรวม และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในสังคมครับ
เข้าใจเลยค่ะ พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมาก แล้วประการที่สองคืออะไรคะ
ประการที่สองคือด้านพลานามัยครับ
พลานามัย
ซึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมาก แต่แนวคิดเบื้องหลังคือการสอนให้เด็กรู้จักรับผิดชอบต่อร่างกายและสุขภาพของตนเอง เพราะการจะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพได้เนี่ย
ค่ะ
ต้องเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์เสียก่อน
ก็สมเหตุสมผลนะคะ ถ้าตัวเองยังเอาไม่รอดก็คงไปช่วยคนอื่นลำบาก แล้วประการที่สามล่ะคะ
ประการที่สามคือด้านการฝีมือและทักษะครับ จุดนี้เป็นการส่งเสริมให้เด็กรู้จักใช้ทั้งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็รู้จักใช้ทักษะทางร่างกาย
คือใช้ทั้งมือและสมองไปพร้อมๆกัน
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่เรียนรู้จากตำราอย่างเดียว แต่ต้องลงมือทำเป็น แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นมาก
และสุดท้าย ประการที่ สี่ ซึ่งน่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุด
ถูกต้องครับ ประการที่ สี่ คือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น
อืม
ซึ่งเป็นเหมือนบทสรุปของ สาม ข้อแรกเลย คือเมื่อเราสร้างเด็กที่มีวินัย มีร่างกายที่แข็งแรง และมีทักษะในการลงมือทำแล้ว
ค่ะ
เป้าหมายสุดท้ายคือการนำศักยภาพทั้งหมดนั้น ไปใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคม
พอฟังครบทั้ง สี่ ข้อนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเจนเลยว่าทำไมกรมหมื่นพิทยาลาพุทธพิทยากร ถึงได้กล่าวไว้ว่า วิชาลูกเสือคือวิชาศีลธรรมภาคปฏิบัติ
ครับ คำว่าภาคปฏิบัตินี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญ เพราะทั้งสี่ข้อที่ว่ามา มันไม่ใช่เรื่องที่สอนด้วยการท่องจำได้เลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ และภาคปฏิบัติที่ว่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ กิจการลูกเสือมีเครื่องมือที่แยบยลมากในการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ด้วยตัวเอง
เครื่องมือที่ว่าคืออะไรครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าระบบหมู่ครับ
อ๋อ ระบบหมู่ที่มีการแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ มีนายหมู่ มีรองนายหมู่
ใช่ครับ บทความชี้ว่านี่คือเอกลักษณ์พิเศษและเป็นหัวใจของการฝึกฝนเลยก็ว่าได้
ขนาดนั้นเลยครับ เพราะระบบหมู่มันคือการจำลองสังคมขนาดย่อมขึ้นมา
อืม
ในหมู่ลูกเสือ เด็กๆ จะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันเป็นทีม มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นทั้งผู้นำและผู้ตาม
ค่ะ ต้องเคารพการตัดสินใจของหมู่คณะ
ใช่ครับ แม้บางครั้งตัวเองจะไม่เห็นด้วย และที่สำคัญคือ ต้องเรียนรู้ที่จะเสียสละความต้องการส่วนตัว เพื่อเป้าหมายของส่วนรวม
พอฟังแบบนี้แล้วนึกภาพออกเลยค่ะ มันคือการฝึกทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคม ผ่านการลงมือทำจริง ๆ
ครับ
ไม่ใช่การบอกว่าเราต้องสามัคคีกันนะ แต่เป็นการสร้างสถานการณ์ให้พวกเขาต้องสามัคคีกัน เพื่อที่จะทำงานให้สำเร็จ
แม่นยำมากครับ นั่นคือเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าศีลธรรมภาคปฏิบัติ คือการเรียนรู้คุณธรรมผ่านการกระทำไม่ใช่ผ่านคำสอนอย่างเดียว
แบบนี้เองสินะคะ ที่ทำให้บทความสรุปว่า การศึกษากับการลูกเสือ มันเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินควบคู่กันไป แยกจากกันไม่ได้เลย
ครับ เหมือนเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน
ที่จะสร้างคนที่สมบูรณ์ขึ้นมา
บทความสรุปความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างน่าสนใจมากครับ เขาเปรียบเทียบว่าการศึกษาในระบบปกติทำหน้าที่สร้างความรู้
ค่ะ
และพัฒนาสติปัญญาเปรียบเสมือนการมอบเครื่องมือที่ทรงพลังให้กับเด็ก
อืม
แต่การลูกเสือทำหน้าที่สอนวิธีการใช้เครื่องมือนั้นอย่างถูกต้อง
อ๋อ อ
มีคุณธรรมและมีประสิทธิภาพเพื่อสังคม มันคือการมอบคู่มือและจริยธรรมในการใช้ความรู้นั้น เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องมือที่ได้ไปจะถูกนำไปใช้ในทางสร้างสรรค์
ไม่ใช่เพื่อทำลาย
ถูกต้องครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ คือมีแค่ความรู้อย่างเดียวก็อาจจะอันตรายได้ถ้าขาดคุณธรรมกำกับ ซึ่งแนวคิดนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติในเวลาต่อมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะแผนการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่ระบุเป้าหมายชัดเจนในการส่งเสริมให้เยาวชนมีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย
ค่ะ
และยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักที่อยู่ในคำปฏิญาณ และกฎของลูกเสือมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
มันจึงไม่ใช่แนวคิดที่แยกส่วนกัน แต่เป็นสิ่งที่สนับสนุนซึ่งกันและกันมาโดยตลอด
และเพื่อเป็นการตอกย้ำภาพรวมทั้งหมดของความสัมพันธ์นี้ ผมคิดว่าไม่มีอะไรจะสรุปได้ดีไปกว่าพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ เจ็ด ที่พระราชทานแก่คณะลูกเสือในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
ครับ เป็นพระบรมราโชวาทที่ยังคงร่วมสมัย และให้ข้อคิดได้ดีมากจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ ท่านได้พระราชทานไว้ตอนหนึ่งว่า การเรียนหนังสืออย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ
อืม
เพราะอาจจะกลายเป็นวิชาท่วมหัวเอาตัวไม่รอดได้ แต่คนเราต้องฝึกฝนในด้านอื่นๆ ควบคู่ไปด้วย โดยท่านได้สรุปหัวใจของการฝึกฝนไว้ สาม อย่างคือ กายวาจาใจ
การฝึกทั้ง สาม ด้านนี้ถือเป็นองค์รวมของการพัฒนาคนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านอธิบายว่า ฝึกกายก็เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง อดทน พร้อมที่จะทำงานหนัก
ครับ
ฝึกวาจาก็เพื่อให้พูดจาอ่อนหวาน มีสัจจะ ซึ่งสำคัญมากในการเข้าสังคม
สำคัญมากครับ
และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ฝึกใจให้มีความซื่อตรงต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดคือ ท่านทรงชี้ว่า โอกาสที่เด็กไทยจะได้ฝึกสามอย่างนี้ ย่อมจะได้รับอย่างดีที่สุด เมื่อได้เป็นลูกเสือ
โอ้โห
ซึ่งเป็นเหมือนการประทับตรารับรองเลยว่า กิจการลูกเสือถูกออกแบบมาเพื่อเป็นกระบวนการบ่มเพาะคุณลักษณะเหล่านี้โดยเฉพาะ เป็นการพัฒนาคนอย่างรอบด้านจริง ๆ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วมันทำให้เราเห็นเจตนารมณ์ดั้งเดิมที่ชัดเจนมากนะครับ ว่าผู้ก่อตั้งและผู้สืบทอดเจตนารมณ์มองว่าการลูกเสือไม่ใช่แค่กิจกรรมนันทนาการ
ไม่ใช่เลย
หรือการฝึกความอดทนทางกาย แต่เป็นกระบวนการบ่มเพาะคุณลักษณะภายในที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมจากการเจาะลึกเนื้อหาในครั้งนี้ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า แนวคิดดั้งเดิมของการลูกเสือถูกวางตำแหน่งไว้ในฐานะเครื่องมือสำคัญ ในการสร้างพลเมืองดี
ครับผม
เป็นภาคปฏิบัติที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่การศึกษาเชิงวิชาการในห้องเรียนอย่างเดียวอาจให้ได้ไม่ครบถ้วน โดยเน้นไปที่การสร้างตัวตนจากข้างในเป็นหลัก
ครับ ทั้งวินัย ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม นี้แล้วมันก็นำเราไปสู่คำถามสำคัญสำหรับยุคปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมอยากจะทิ้งท้ายไว้เป็นประเด็นให้ได้ไปขบคิดกันต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันมา
น่าสนใจค่ะว่ามาเลยค่ะ
คำถามนั้นก็คือ ในโลกยุคปัจจุบันที่กระแสสังคมทั่วโลกให้ความสำคัญกับความเป็นปัจเจกบุคคลหรือ individualism
ค่ะ
ความสำเร็จส่วนตัว
ใช่ครับ
แนวคิดเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวม และวินัยแบบหมู่คณะ ซึ่งเคยเป็นหัวใจสำคัญตามอุดมการณ์ดั้งเดิมของลูกเสือเนี่ย
อืม
จะยังคงมีความสำคัญอยู่หรือไม่
อืม
และถ้ายังสำคัญเราจะสามารถปรับประยุกต์แนวคิดเหล่านี้ให้เข้ากับค่านิยมของคนรุ่นใหม่ และบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากครับ